ครับ วันนี้ผมเกมมายคราฟ มันคือมายคราฟเว้ย โอเค ถ้าเกิดก่อนที่จะไปดู ถ้าเกิดใครเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วย ถ้าเกิดใครชอบนะ ไม่ชอบก็พูดมา อยากให้ผมเล่นอะไร ฟรีไฟร์กูไม่เล่น ไป เริ่ม เข้าเซิร์ฟ ไป รอบนี้ผมขอลงสองคลิปต่อวันแล้วกัน ถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจนะ ขี้เกียจทีนี่แบบ โอ้ ไม่มีกำลังใจลงคลิป เออ มันควรแปลก ก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ โอ้ย อันนี้เป็นแมปที่โหลดมาเหมือนเดิม ถ้าเกิดสร้างแมปเองนี่เหี้ยกว่าเดิมอีก แต่มันก็ไม่น่าแปลกอะไรเท่าไหร่ เอ้ย คิดอะไรคือหลาย โอ้ย ละ โหลดได้ขีดเดียวเอาเลยนะ พื้นที่มันน้อยนะเพื่อน ที่จริงก็ว่าจะเล่นแมปวันบล็อกอยู่ แต่หาวิธีโหลดอยู่ ผมเล่นในโทรศัพท์นะ ไม่ใช่คอม ถ้าคอมก็อีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย อย่าแลก อย่าค้างด้วย โอเค มาแล้ว มาแล้ว กำลังโหลด มาแล้ว อย่าหลุดนะ ฉันคุณ อย่าหลุด อย่าหลุด ขอร้อง มัน โก โอ้ย สัตว์ ความแลกนี่มัน เออ ก็ดี นู่นไง ก่อนที่ผมจะไป น้ำแข็ง ต้นไม้ พืช ปุ๋ย เดี๋ยวต้องค่อยๆ กันด้วย น้ำแข็งกับนี่ ขอขยายเกาะก่อนเลย ไหนดูสิ ใครเล่นก็ไปหาโหลดเอานะ ค่อยๆ อย่างเดียว ต้องตัดไม้ทำลายป่าก่อน ตัด แล้วก่อนที่จะเอาไม้มาครับเป็นสแลบ เอ้ย อย่าหล่น อย่าหล่น อย่าหล่นนะ มึงอย่าหล่นนะ ผมมีเกาะแล้วผมก็ไม่ค่อยมีภารกิจอะไรเท่าไหร่ จะเล่นเป็นพาร์ทก็แล้วกัน ถ้าตายก็อีกเรื่องนึง แล้วเจอกันแต่กลางสุดท้าย ต้องทำพื้นที่บล็อกก่อน อู้ ผมน่าจะได้เล่นซีรีส์นี้ยาวๆ ยาวมาก ยาวจนฉันไม่รู้ว่ามันจะยาวไปถึงไหน ทำดาบมาด้วย เพื่อเกิดความจำเป็น โอ้ มึงอัปเดตถึงภาคนี้แล้วเหรอ สุดยอดชะมัด ทำสแลบก่อน กันของตก โดยเฉพาะต้นไม้ สแลบสัก มาสักเท่านี้ก็แล้วกัน เท่านี้ เท่านี้ โอเค มา ซึ่งแบบนี้มีชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ เก่งแต่เล่นเกมไอ้ควาย เอาเชี่ยนี่ ไปค่อยๆ ต่อบล็อก นี้จะเอาสักประมาณ 15 นาทีก็แล้วกัน ใครที่ทนดูก็ทน ใครไม่ทนก็ มันก็ไม่ต้องดู โอ้เชี่ย นี่กูพากย์จนเป็นไรแล้วเนี่ย โอเค มา วาง วางอีก วางแล้ว วางอีก แล้วก็วาง โอเค อีกสามอันสุดท้ายก็เอาวางไว้ตรงนี้ จึ๊บ อะจึ๊บ โอเคละ โอ้ เกาะโคตรเยอะ โอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ายุคหินเดี๋ยว ซึ่งก็ต้องทำโปรเจกต์อะไรอีกหลายอย่างอยู่แหละ ไป ปลูกทดแทนธรรมชาติ ทดแทนเสร็จทำลายธรรมชาติเหมือนเดิม เชี่ยจริงๆ ไป ทำแล้ว แล้วก็ขวาน เอานี่มาก่อน ไหนจะทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค น้ำมันต้องไหลมันลงตรงนี้ เชี่ยตกแค่วะ เอ้ย มึงดรอปลงมาให้กูได้แล้ว ไม่ตกอย่างนั้นแหละ โอ้โห ดรอป ดรอปสิวะ ดรอป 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 เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ดรอปแซปปิ้งแล้วอันนึง สติ๊กด้วย โอเค ฟันต้นไม้เพื่อได้จะเอาต้นไม้ไปเยอะ แล้วก็จะได้ไปทำลายธรรมชาติต่อ สร้างธรรมชาติด้วยฝีมือเราเองนะ โอเค แบบนี้มันมีอะไรไหมเนี่ย โอเค ก็กลัวอีกตกที่น้อง สลับ โอ้ ไม่มีสลับ โอเคละ มา โอ้โห แซปปิ้ง ตกลงไปนะ มันตายถาวรแล้วนะเพื่อน ปึ๊บ วาง แล้วก็ปลูก มันจะมืดอะไรไปขนาดนั้นวะ โอเค ใจเย็นๆ เดี๋ยวเอาพวกนี้เก็บไว้ก่อน เอาหนังสือนี่ และนี่ ระบบไม่ออโต้ฟาร์ม สงสัยก็ต้องใช้บอลนิ้ว เอามาสักเท่านี้ หก หก โอเค ปลูก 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 โอเค มา ตัดต้นไม้ทำพิกแอ็กซ์ กูมีขวานอยู่นี่หว่า ตัด ตัด ฟาร์มต้นไม้ ฟาร์มอะไร เดี๋ยวค่อยทำกันแล้วกันนะ ตกเอาไป มึงนะ มึงอย่าไหลไปลงทับลาวากูนะ กูเสียของฟรีเลยนะ โอเค ได้แล้ว ไม้ ต้องการไม้ เก็บ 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 เก็บไว้ด้วย อีกสักนิดหน่อยก็แล้วกันนะ โอเค แอ็ก โอเค มึงอย่านะ เอ้ย จ่วย มึงอย่านะ อย่านะ อย่านะ ยังไม่รู้ ยังไม่รู้เลยว่า นะ มึงอย่าไหลลงนะ โหลดปั๊มออโตเมติกกูพังเลยนะ จีเนียส ระบบออโตเมติก ออโตเมติกพัซเซิล ระบบออโตเมติก <laughs> มันไม่ออโตเมติกตรงไหนเลย นั่นเด็กๆ ไม่ออโตเมติก ขอแค่คลิปนี้มีเสียงก็พอ เพราะกูขี้เกียจพากย์เพิ่มเติม โอเค กูได้ไหมเนี่ย ได้หินกี่ โอ้ ได้เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่นะ มึงอย่าไหลลงลาวานะ กูตายสถานเดียวแล้วนะ ระบบออโตเมติก Fuck it อย่ามาลุ เออ จะมาดู จะมาดู สงสัยอยากทำระบบออโตเมติกแล้วสินะ ต่อพาร์ท 2 ก็จะไปที่เกาะอีกเกาะหนึ่ง โอ้ ไม่ มึงอย่าเอาของกูไปเยอะสิ เดี๋ยวระบบออโตเมติกกูหาย โอเค ได้หินมาแล้ว 11 กองก็พอได้ พอได้ ได้ ไปได้ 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 เตาเผา เตาเผา เตาเผาเพื่อทำชาโค ชาโคโอเมติก ไม่มีใครถาม ชาโคอันหนึ่งก็เข้าสู่ยุคหินแล้ว เผา สติ๊ก แล้วก็ ชิกะ ออโตเมติก ติ๊ก ติ๊กหน้ามึงไอ้เวร เออ ได้แล้ว นี่ ปัก ปักเพื่อกันอะไรไม่รู้ แต่ก็คงจะพอได้อยู่แหละนะ โอเคละ เอ้า กูลืมปลูกต้นไม้เลย จะลืมปลูกต้นไม้แล้วนี่ ปลูก ปลูกนิด ปลูกหน่อย ก็กูชุด ตอนนี้คงต้อง fuck เอ้ย อย่าไปยืน อย่าไปยืน เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันหาย จึ๊บ ปุ๊บ ได้คืนมา ขั้นแรกในการเล่นนี้คือเราต้องขยายเกาะ หรือไม่ก็ทำลายเกาะ อย่าทำลายนะ อย่าทำลายนะ หายฟรีเลยนะ ของพวกนี้เนี่ย มันยิ่งหายากๆ อยู่ ใครที่คิดหัวหมอก็อย่าทำแบบฉันนะ เดี๋ยวมันหายฟรีนะ เข้าใจเปล่า โอเคแล้ว คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันพาร์ท 2 นะ เอาไว้เจอกัน Goodbye.